สภาพสวยงามมากครับ ยามาฮ่านะครับ Power Amp Yamaha นะครับสวยๆครับ ตัวนี้เป็นรุ่นP 3002นะครับ สเปคตัวนี้นี่ น่าจะอยู่ที่ 350 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์ม ถ้าโหลด 4 โอห์มก็น่าจะตกไปถึง 500 วัตต์ นะครับ ก็เช็คได้ครับในเน็ตนะครับเพราะว่ารุ่นมันมีอยู่แล้วนะครับ P 3002นะครับ ยามาฮ่านะครับ ถ้าเป็นของแท้เราจะเช็คในเน็ตในอะไรได้นะครับเช็คใน Google ก็ได้นะครับสเปคนะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับเป็นฐานการผลิตที่ไต้หวันนะครับ ฐานการผลิตที่ไต้หวันนะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านบนก็ไม่มีสนิมนะครับด้านล่างก็ด้านข้างก็สวยครับ ส่วนทางหลังนี่ก็จะบอก ตรงนี้ก็จะเป็น serial number นะครับ serial number ด้านนี้ก็จะเป็น บอก made in ไต้หวันนะครับนี่ครับชัดเจนครับ400 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 400 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ประมาณนี้ครับ 400 ถึง 500 วัตต์นะครับ ถ้าสมมติว่าโหลดที่ 4 โอห์มก็น่าจะถึง 500 นะครับ ตัวตำหนิก็จะมีด้านหลังก็จะมีจุดนี้จุดเดียวนะครับฝาครอบ สีดำไม่มีนะครับ ไม่เห็น ตัวอื่นก็ สมบูรณ์แบบทุกอย่างตัวนี้ก็ไม่มีเฉพาะตัวนี้ ราคานะครับ ราคานะครับมีมา3แท่นนะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับ สวยๆนะครับ มีมา3แท่นราคานะครับ อยู่ที่ 6,500 นะครับ 6,500 นะครับราคานี้เลยนะครับ 6,500 นะครับราคาไม่รวมส่งนะครับ 6,500 แท่นละ 6,500 นะครับ ยามาฮ่าแท้ไต้หวันนะครับ รุ่น P 3002นะครับ 6,500 บาทนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับอ่ะถัดมาเป็นตัวสินค้าอีกตัวนึงครับ ตู้ NPE นะครับเนี่ยตู้ NPE สวยๆเลยครับมี2ใบนะครับมีมา2ใบครับ มีมา2ใบนะครับตู้ NPE ครับ ตู้15นิ้วนะครับ เป็นรุ่นNPE เป็นรุ่นเดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับด้านหลังนี่ครับ รุ่นเป็นรุ่น PP 2251 2215นะครับ NPE 2215นะครับ ตัวนี้500วัตต์ที่8โอห์มนะครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับดอกเดิมนะครับทั้งแหลมทั้งเสียงกลาง15นิ้วนะครับดอกเดิมนะครับดอกเดิม สภาพใช้งานปกตินะครับสนใจก็ทักทายเข้ามาครับขายคู่ละนะครับคู่ละ 3,700 บาทนะครับคู่ละ 3,700 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ XXL นะครับเสียงดีมากเลยครับดอกนี่เดิมๆใช้งานปกตินะครับไม่ได้มีการซ่อมนะครับ ตัวนี้ตำหนิก็จะเป็นตรงนี้มันแตกนะครับแต่ว่ายึดน็อตยึดอะไรใช้งานปกติครับ ใช้งานปกติเสียงดีนะครับปกติทุกอย่างนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับสภาพประมาณนี้ครับ ขอขายอยู่ที่ คู่ละ 3,000 บาทนะครับใบละ 1,500 นะครับคู่ละ 3,000